ค่ะงานชุดโซ่สเตอร์เดิมจาก 390 โปร 5.5 หนูลดเหลือ 175 บาทค่ะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นงานชุดโซ่สเตอร์เดิมของแบรนด์วอลแม็กนะ 1 กล่องลูกค้าจะได้ 3 ชิ้นนะคะ จะได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่ แบบลูกค้าสามารถเลือกเบอร์ได้ด้วยนะ มีเบอร์ 34 35 แล้วก็ 36 เป็นงาน 428 นะคะ เวฟทุกรุ่นใส่ได้เวฟ110 เวฟ125 เวฟ100 S U Box ใส่ได้หมดทุกรุ่นเลยนะ ตัวนี้นะคะใส่ไม่ได้แค่รุ่นเดียวก็คือตัวไฟหน้า LED นะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ใครชุดโซ่สเตอร์เก่าใครชุดโซ่สเตอร์พังอยากเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์ใหม่งบน้อยงบประหยัดโปร 5.5 มาจัดให้ลูกค้าแล้วค่ะ ลดเหลือ 175 บาทเท่านั้นนะ ใครอยากได้ต้องรีบมาหน้าร้านหรือว่าทักแชทเพจเจฝ้ายหรือว่าเพจบ่อยใบได้เลยค่ะพี่ๆ บอกเลยว่าโคตรคุ้มโปร 5.5 ของหนูนะพี่นะ ปีนี้โคตรดีโคตรถึงนะคะทำถึงมากฉ่ำมากค่ะพี่ๆขาบอกเลยว่า ราคาถูกคุณภาพดีนะคะ งานน็อตราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขาใครอยากมาหน้าร้านรีบมาด่วนๆเลยตอนนี้วันนี้วันที่ 4 โปรอาจจะมีถึงวันที่ 7 หรือไม่ก็วันที่ 8 นะคะ ใครอยากมาหน้าร้านรีบมาด่วนๆเลยตอนนี้ค่ะ